พวกเรา HPT Happy
มาถึงแล้ว GreenHills Resort ศรีราชา
ราคาเยอะเหรอแม่
ใช่ เจอแล้วที่เช็คอินนะคะรถรีสอร์ทค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คอินค่ะ เช็คอินอยู่นะคะ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดกัน อะไรนะ
โปรนี่แหละ
ของเราเป็นนาได้เป็นโปรโมชั่นมา อ๋อสวยนะคะ เห็นสระน้ำอยู่ตรงนี้นะคะสระน้ำเขาบอกว่าปิด4 ทุ่ม กำลังจะไปห้องพักนะคะ ได้แล้วห้อง 204 205 นะคะ อ๋อเขาเป็นรีสอร์ทไปตามป้ายนะลูกเนาะ ดูสิ กว้างใหญ่ อ๋อ ไม่น่าล่ะทำไมเขาถึงให้จักรยานเช่าปั่นได้ เพราะว่ามันมีแบบพื้นที่ปั่นได้นะคะ ร่มรื่นดีนะคะ ตึก M Building นะคะโอเค เข้าไป 204 นะคะ 205 ติดกันเลยนะคะ ไป เข้าไปดู เข้าไปได้แล้วนะคะ โอ้เขายังชั่วหน่อยแอร์เย็น เปิดมาร้อนๆนะคะ มีอากาศร้อนนะคะ มา เป็นห้องแบบสตูดิโอนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเสียบคีย์การ์ดก่อนนะคะเอาคีย์การ์ดให้เราปะ ก็จะเป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะคะ แล้วก็จะมีโซฟาให้นะคะ นี่มีบลาน้ำ ตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้นะคะ ส่วนห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น ชักโครกกับฝักบัว และแล้วของเราก็เป็นห้อง connect นะคะ ก็เปิดประตูช่วยเป็นแบบนี้นะคะ ใช่แล้วนะคะ เป็นเตียงสองเตียงติดกันแบบนี้ อ๋อมีตู้เย็นด้วยแม่เพิ่งเห็นตู้เย็น ตู้เย็นก็เป็นมินิตู้เย็นนะคะ ทีวี ได้คูปองอันนี้นะคะ เป็นคูปอง snack นะคะ ที่สระว่ายน้ำนะคะ ที่สวนน้ำนะคะ มูลค่า 100 บาท เราได้ทั้งหมด 4 ใบค่ะ เราได้ทั้งหมด 4 ใบนะคะ เดี๋ยวเราไปแลกกัน จักรยานนะคะ เช่าไม่ใช่เช่านะคะ ให้ยืมฟรีนะคะ บริการเป็น3 ล้อนะคะ โอ้ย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 มาคุณพ่อก็ขี่ไปนะ
แม่ก็มาลองขี่ดูบ้างนะคะ ไปได้นะคะ ปั่นไปได้ง่าย ๆ แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะสำหรับทางที่ลาดชันเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้เรากำลังไปสวนน้ำกันนะครับ ปิดตอน2 ทุ่มนะครับ
ครับ แดดร่มแล้วนะลูกเนาะ ที่นี่เขาร่มรื่นไหมลูกว่า
ร่มรื่นนี่ครับต้นไม้เยอะครับ
เป็นรีสอร์ทนะสวยมากเลย ว้าว แล้วดูทางไปก็โห คือแบบอันนี้คืออะไร ปั่นนี่ไงลูก เป็นแบบสนามโกคาร์ทนี่ไง
อยากเล่น
ใช่ ได้สิ ได้สิ ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามากันอยู่แล้วเราได้บัตร หนึ่งห้องได้2 ใบนะคะ เราจอง2 ห้องได้4 ใบ แล้วจอง2 วันเราได้ทั้งหมด8 ใบ วันนี้ มีชูชีพแล้วก็ห่วงยางบริการฟรีนะคะเราเข้ามาถึงสวนน้ำแล้วโอ้โหน่าเล่นมาก ทำไมน่าเล่นขนาดนี้แม่บอกแล้วมันเป็นสวนน้ำเลยมันไม่ใช่แค่สระว่ายน้ำโอ้โหน่าเล่นมากน้ำใสสะอาดแจ๋ว โอ้โห โอ้โหนี่สระเด็กนะคะ <laughs> โอ้ โอ้โห ชอบมากชอบมาก สวนน้ำเห็ด ไป ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสไลเดอร์เราสามารถเป็นห่วงยางลงมาได้เดี๋ยวให้น้องไปนะคะก็ตรงนี้ถ้าเราปีนลงมาได้เราสามารถปีนเหมือนแบบปีนเขาจำลองไงทำกันได้เหรอไม่ได้หรอกลูกเอ๋ยตีขาเลยทันเดอร์จึ๊ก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  ชอบเล่นน้ำมากนะที่นี่เขาสะอาดใสสะอาดแล้วก็ถ้ามาวันธรรมดาคนจะไม่เยอะด้วยนะคะ ปีนยากปีนยาก เก่งมาก เก่งมากเก่งมากใช่แบบนี้นะคะเอาไปสไลเดอร์กันไปลูกไป มาแล้วนะโอ้ เป็นยังไงแรงไหม แรงไหม ฮาเปอร์เล่นท่ายากมาแล้วนะคะโอ้ ไม่รู้กี่รอบกี่รอบนะคะชอบมากเขาบอกว่ามันแรงมากเลยนะคะพอตี้นั่งก่อนนั่งให้ได้ก่อนค่ะลูกนั่งให้ได้ก่อนค่ะเพราะน้ำมันแรงแรงมากเลยใช่ไหม
โคตรแรงเลยแม่ เจ็บเจ็บอกเลยแม่
เจ็บอกหมายถึงลูกกระแทกเมื่อกี้ใช่ไหม
ไอเนี่ยมันกระแทกครับ
มาโอ้ โห โอ้ สะใจไหมสะใจไหม พอก็เล่นด้วยนะคะโอ้โหโอ้โห โอ้ แรงมากไหม <laughs> สีเขียวนะคะอันนี้เป็นยังไง โอ้เบาๆเบาๆไม่โหดมากไม่โหดมากนะคะอันนี้เขาชอบอันสีส้มกันนะคะมาเลยมาเลยลูกฮัปเปอร์มาเลย มาเลย ฮัปเปอร์เป็นยังไงบ้าง โอ้เขาก็ ว้าวโอ้โหมีเก๊กหล่อมีเก๊กหล่อ
อันนี้ก็คือสระน้ำวนนะคะที่แบบสบายมากๆเลยชอบมากเป็นสระน้ำวนที่ใหญ่มากเลยนะคะคือกว้างมากเลยค่ะไปแบบไม่รู้สุดเลยเล่นได้แบบชิลๆแล้วก็ยังมีเป็นแบบเนี้ยค่ะน้ำเป็นด่านนะคะแบบน้ำพุพุ่งลงมาอย่างเงี้ยค่ะมีประมาณด่านสองด่านนะคะสนุกเลยค่ะตีขาไปสบายๆเลยนะคะ
โกคาร์ทนะคะเดี๋ยวเราจะมาขี่โกคาร์ทกันนะคะคันใหญ่ มีคันใหญ่กับคันเล็ก แต่ดูคันใหญ่กับคันเล็กลองดูพอตี้ลองปั่นดูค่ะมีคันใหญ่คันเล็กลองดู
ไม่มีให้นะให้มันเลิก
ลองดู ลองดูลองเลือกดู ไปนะคะปั่นโกคาร์ทไปเรื่อยๆนะก็รอบนึงเนาะ วิ่งตามไหมเนี่ย <laughs> เบอร์9กับเบอร์6นะคะเบอร์9กับเบอร์6ฮัปเปอร์อย่าซิ่งอย่าซิ่ง มาฮาร์เปอร์ได้รอบนึงแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ดูแลเลยนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าคนน้อยนะคะ ก็คือ มาหยิบฮาร์เปอร์อย่าซิ่งมากขนาดนั้นลูก มานี่มานี่เลยมาเลย เบรกเบรก โอ้ จากไปอีกรอบนะคะเป็นไงเต่าเต่า เต่าอยู่ไหนเต่า
มาค่ะตามแม่มานะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูสนามโกคาร์ทนะคะ ก็ให้คุณพ่อถ่ายให้ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาวนไปเอาเจ้าตัวเล็กนั่งหน้าไปด้วยค่ะ ไม่อันตรายนะคะ เพราะว่ามีเบรกอยู่ด้านข้างนะคะ แรงปั่นเราก็จะเบาได้จะแรงได้ก็อยู่ที่ขาเราเลยค่ะ เหมือนแบบได้ออกกำลังขาไปในตัวเลยนะคะ ถนนก็ดีด้วยค่ะ แล้วมาวันธรรมดาคนไม่เยอะด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีอยู่ประมาณสัก 5-6 โค้งนะคะ ที่แบบเลี้ยวไปนะคะ ชิลๆชม บรรยากาศรีสอร์ทไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเขาจะมีแบบให้เลี้ยวขึ้นสะพานหรือว่าจะเข้าอุโมงค์ถ้าใครขึ้นสะพานก็จะได้ความเสียวนะคะ ส่วนนี้ค่ะแม่เลือกมุดเข้าอุโมงค์นะคะ ปั่นไม่ไหวค่ะ นี่ค่ะด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะวิ่งฟิวลงมาตรงนี้นะคะฮาร์เปอร์เล่นไปหลายรอบเลยค่ะเพราะเขาชอบนะคะ มันแบบเสียววืบท้องนะคะเขาบอกแบบนี้นะคะนี่ไงแซงมาละแซงมาละเนี่ยเจ้าตัวนี้นะคะ ปั่นแบบโอ้โหเขาชอบอยู่แล้วนะคะแซงแม่ไปแล้ว แม่พอแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู playground กันนะคะ เอาเจ้าตัวเล็กจอดก่อน นี่แหละค่ะ playground นะคะ ต้องมาเล่นตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าแดดไม่ร้อนนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ สนามสวนน้ำนี่เองนะคะ อยู่บริเวณเดียวกันหมดเลยนะคะ
มีสไลเดอร์เหรอลูก
มาเล่นสไลเดอร์นะคะ ก็เล่นได้แบบไม่ค่อยน่ากลัวมากนะคะไปได้แบบนี้นะคะ ก็เล่น 2-3 ทีค่ะ แต่เขาก็ยังจะติดใจไปเล่นสวนน้ำเหมือนเดิมนะคะ
มาดูสไลเดอร์นี้สิ
เพราะว่าสวนน้ำสนุกมากเลยนะคะ
เดินมาทางนี้ดูสิ
นี่นะคะก็เป็น สไลเดอร์นะคะ เด็กโตเด็กเล็กก็อยู่ด้วยกันได้ตรงนี้
เดินลองขึ้นดู
อันนี้เป็น ATV นะคะ ก็มาติดต่อจองรอบได้เลยค่ะ ปะ เรามาแลก snack กันนะคะ มูลค่าคูปองละ100 บาท เราได้400 บาท เดี๋ยวจะดูว่าได้อะไรบ้าง เยอะแยะมากมายแลกได้ทุกอย่างนะคะโอ้โห ว้าว นี่คือของได้มาแล้วนะคะ เป็น cheese ball nugget เฟรนช์ฟรายนะคะ เซตใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นอิตาเลียนโซดา2แก้วแบบนี้นะคะ ยังไม่พอนะคะ คุณแม่ได้กาแฟมา2แก้วอีกนะคะ ก็คือคุ้มค่าอยู่นะคะ ทั้งหมด ฟรีค่ะ มา Kids Club นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ได้อะไรบ้างลูกมามีของหนูเล่นได้ไหมมาชิงช้าปะโอเคจ๊ะเอ๋ เล่นอะไรดีนะ มีเหมือนแม่เห็นมี ทำครัวด้วยนะลูก สไลเดอร์ใช่ไหม สไลเดอร์ใช่ไหม อ่ะขึ้นมาขึ้นมา ว้าว
ลงไหลไหม <laughs> ทำไมมันไม่ไหลอ่ะ ทำครัวไหวไหม เจ้าเด็กโป่ง ตัวใหญ่มีอะไรบ้างมาทำกับข้าวเอาข้าวผัดมา1จาน โอเคมาข้าวผัด1จานครับ ที่นี่เขาเป็นพื้นหญ้านะคะเป็นแบบเขาปูหญ้าเทียม ก็ให้ feel แบบ ให้ feel แบบ เหยียบแล้วมันแบบธรรมชาติอย่างนี้นะ <laughs> มาเล่นโต๊ะปิงปองนะคะอยู่หน้าคิดขับนะคะเพลินๆนะคะ โอเคโอ้ เล่นชิงช้าก็มีที่แบบพักผ่อนผ่อนคลายนะคะใต้ต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ แกว่งด้วยดิแกว่งไหม แกว่งได้เหรอ จะพาไปกินข้าวเย็นนะคะวันนี้ข้าวเย็นของเราสั่งเป็นชาบูกับ
ชาบูกับพิซซ่าครับ
พิซซ่าใช่แล้วเป็น
เป็นอาราคาร์ทเนาะ
ไม่ใช่เขาให้อยู่ในเป็นโปรโมชั่นของโรงแรมเนี่ยพักห้องพักได้กินฟรีวันละ
เอากินฟรีเหรอครับ
ใช่ ป้าแต่ว่าถ้าไม่พอก็สั่งเพิ่มได้
อืม ครับ
ไปกัน
กันเลย
ถึงห้องอาหารแล้วนะคะไฟสวยงามนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ Today is good ไป นี่นะคะเป็นเซตชาบูนะคะโอ้โหชามใหญ่ มาคู่กับผักแบบนี้นะคะ น้ำซุปนะคะเราเลือกเป็นน้ำดำกับแจ่วฮ้อนค่ะ จะลองชิม เตรียมพร้อมจะทานมื้อค่ำแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองทานดูหนึ่งห้องจะได้1เซตนะคะแต่ว่าเราน่าจะได้ประมาณ4เซตใช่ไหมเพราะเรานอน2ห้อง2คืนโอเค ได้ไก่นะคะเพราะเราสั่งมีเป็นเซตพิซซ่าไก่น่าทานมากเลยนะคะ โอ้โหหอม
หอมมากเลยค่ะ
โอ้โหนี่เป็นเซตพิซซ่าแล้วสั่งหน้าอะไรนะคะ
เป็ด
ซาลามี่นะคะโอ้โห ฮัปเปอร์ น่ากินมากทั้งมาอันนี้เซตนี้จะมาคู่กับ ไก่เมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือแบบว่าถ้าใครไม่เอาชาบูเป็นพิซซ่าก็ได้นะคะน่าทานค่ะ
ครับ ชีสเยิ้มๆครับ
อร่อยไหมคะมอมแมมเลย
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็จะไปกินข้าวเช้ากันนะครับ
ไป ทานข้าวเช้ากันนะคะร้านอาหารปิด10 โมงนะคะ ก็ ที่นี่มันแบบเขียวชอุ่มเขียวแบบสดชื่นมากอะต้นไม้เยอะ ถ้ามาหน้าหนาวนี้จะแบบโอ้โห feel แบบเขาใหญ่อารมณ์แบบนี้เลยนะคะแต่เราอยู่ศรีราชาค่ะ อาหารเช้าจะเป็นแนวอาหารไทยนะคะข้าวต้มหมูแบบนี้นะคะข้าวต้มนะคะนี่ก็จะเป็นแกงเผ็ดแล้วก็จะเป็นต้มข่าโอ้น่าทานนะคะดูสิ เยอะนะคะผัดผักบุ้งก็มีนะคะเบคอนก็มีตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอก อันนี้ก็เป็นไข่ดาวแน่นอนน่ารู้ขนมปังนะคะ หรือไม่ก็ผลไม้สลัด ซีเรียล น้ำดื่ม กาแฟ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ คาเฟ่เราก็จะเข้าไปทานกาแฟด้านใน ก็อากาศร้อนมาก นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนต่อ สวนสัตว์ เข้าคาเฟ่มาสั่งกาแฟทานนะคะ แอร์เย็นสบายนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวที่โรงแรม GreenHills ไปไว้ก่อนครับ
<laughs> ชอบไหมลูก
ชอบครับ
สวนน้ำเป็นไง
ส่วนน้ำมีสไลเดอร์ที่แรงที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยครับ
ฮาร์เปอร์ชอบมานะคะสวนน้ำมันเป็นของเราเราอาจจะมาช่วงจังหวะคนน้อยด้วยนะคะ แต่ก็ขอบอกว่าเราได้อาจจะได้มาซ้ำเพราะว่าสวนน้ำที่นี่ดีมากนะคะ แล้วก็ยังไงก็พอตตี้ชอบอะไรพอตตี้ชอบอะไร
ชอบสวนน้ำค่ะ
เหมือนกันนะคะพอตตี้กับฮาร์เปอร์ก็ชอบสวนน้ำเหมือนกันนะคะฮาร์เปอร์แม่ว่าหนูน่าจะชอบปั่นโกคาร์ทมากกว่า
ครับ
กี่สิบรอบ เยอะมาก
เยอะครับ
หนูชอบตอนที่มีน้ำวนนะคะ
เลย ใช่ไหมมีน้ำวนด้วยใช่ไหมโอเคค่ะยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะกดติดตาม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HPT HappyTime ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดติดตามให้ฉันได้ด้วยครับ